ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องควาย Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม A3 Still Alive โดยคลิปนี้จะสอนเก็บเลเวล หนึ่ง ถึงเลเวล สองร้อย ภายในระยะเวลา สองถึงสาม วันครับ ว่าเขาทำกันยังไงบ้าง หรือมือใหม่ที่ต้องการเล่นเกมเพื่อขุดครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกมใหม่ๆของทางช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำตัวขุดนะครับ อย่างแรกเลยคือ ควรเลือกตัวละครที่มี skill หมู่กว้างๆ รอบๆตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ถึงจะสามารถใช้ skill ในการฟาร์มได้ไว โดยอาชีพที่ผมจะแนะนำคือ อันดับหนึ่งนะครับ Scholar อันดับสอง Mage และอันดับสามนะครับนักธนู ที่ค่อนข้างฟาร์มได้ไวมากๆเลยครับ หลังจากนั้นเมื่อเพื่อนๆเลือกตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่เกมได้เลยครับสำหรับผมได้เลือกตัวละครเป็น Scholar ครับ เมื่อเข้าสู่หน้าต่างตัวเกม ให้เพื่อนเลือกตรงภารกิจด้านซ้ายมือบนครับ กดคำว่าใช้ Express ได้ อันนี้จะเป็นภารกิจที่ทำให้ผู้เล่นเลเวลข้ามไปเลยนะครับ จากเลเวลหนึ่งไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ หลังจากที่เรากดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดคำว่าฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวละครของเรานะครับก็จะกลายเป็นเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเพื่อนๆเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ แล้ว ให้ทำการซื้อแพ็คจากเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ โดยให้เพื่อนๆนะครับกดคำว่า Express ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งแพ็คตรงนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเติมภายในเกมนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าหากเพื่อนๆให้ทางร้านเติมเกมเติมให้นะครับ ก็สามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทครับ โดยร้านที่ผมรู้จักนะครับมีอยู่ สาม ร้านหลักๆเลยนะครับ คือ หนึ่ง นะครับ Over Top Up สอง นะครับ ยาดาเกมเซ็นเตอร์ และ สาม นะครับ จอนชาวไร่ เพื่อนๆก็สามารถเลือกร้านเติมเกมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่ในการไปเติมแพ็คก่อนนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวละครของเราเป็นเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วครับ ถัดมานะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนกดขีดสามขีดด้านขวามุมตรงนี้ครับ หลังจากนั้นกดคำว่ากล่องจดหมายตรงนี้ครับ อ่าหลังจากที่กดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลือกคำว่าตัวละครตรงนี้ หลังจากนั้นให้เพื่อนนะครับ กดรับทั้งหมดได้เลยครับ อ่าเมื่อเพื่อนรับของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับ ตรงบัญชีก็กดรับเช่นกันครับ ถัดมานะครับให้เพื่อนกดไปที่กระเป๋า หลังจากนั้นก็เปิดไอเทมเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบ มาก่อนนะครับ เมื่อเปิดไอเทมหนึ่งร้อยเก้าสิบ เสร็จเรียบร้อยก็ให้เพื่อนๆส่องให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่าก็ส่องไปเรื่อยๆครับ ส่องแล้วก็สวมใส่ไปเรื่อยๆครับ ทีนี้นะครับในส่วนของเครื่องประดับให้เพื่อนเปิดในส่วนของบวก สามสิบห้า ก่อนนะครับ อ่าหลังจากเปิดเรียบร้อยก็ให้เพื่อนส่องเลยนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยครับ โอเค สวมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาครับให้เพื่อนๆกดที่เครื่องประดับแต่ละอันนะครับ ดูว่ามี option เครื่องประดับอะไรครับ แนะนำว่าควรจะเป็น พี วี อี เพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ พี วี อี ลดลงนะครับ เพื่อใช้ในการฟาร์มที่ง่ายขึ้น แต่ถ้าหากไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ยกตัวอย่างของผมนะครับ ตอนนี้มี พี วี อี ลดลงอยู่หนึ่งอันครับ ก็ให้เพื่อนพยายามอัปเกรดอันนี้ไปเป็นขั้น ไอ วี นะครับ โดยวิธีการอัปเกรดให้กดคำว่าลงตีเหล็ก หลังจากนั้นก็กดจุติเครื่องประดับครับ แล้วก็พยายามหาวัตถุดิบ ที่มาใช้ในการอัปเกรดครับ ก็ให้เพื่อนพยายามอัปเกรดไปจนขั้น ไอ วี นะครับ สำหรับวิธีการหาวัตถุดิบในการอัพประดับนะครับ ให้เพื่อนกดที่ขีดสามขีดด้านขวามุมตรงนี้ หลังจากนั้นกดคำว่าผจญภัยทั่วไป แล้วก็เลือกไปคำว่าประภาคารทมิฬตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าได้เลยครับ ซึ่งประภาคารทมิฬนะครับมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ชั้น มีระดับความยากที่แตกต่างกันไปครับ ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีเงื่อนไขในการผ่านที่แตกต่างกันไปด้วยครับ ให้เพื่อนพยายามผ่านไปให้ได้นะครับ หนึ่งร้อยแปด ชั้น เพื่อที่ว่าจะได้นำประดับมาใช้ในการอัปเกรดครับ ซึ่งแต่ละชั้นนะครับก็จะมีประดับ drop ให้เพื่อนๆนั่นเองครับ เพื่อเอาไปใช้ในการย่อย หรือเอาไปใช้ในการเลื่อนขั้นประดับของเพื่อนครับ ก็พยายามลงไปเรื่อยๆนะครับ ถัดมาครับหลังจากที่เพื่อนๆทำการลงหอคอยเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เพื่อนมาอัปเกรดประดับไปเรื่อยๆนะครับ โดยการกดคำว่าลงตีเหล็กแล้วก็จุติเครื่องประดับ พยายามเลื่อนขั้นประดับนะครับให้ตรงตามเงื่อนไขของวัตถุดิบในการใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใช้เครื่องประดับเซต tier หนึ่งนะครับ ก็แปลว่าประดับเซตขีดหนึ่งนั่นเองครับ เป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดไปเป็นขั้นสามครับ ซึ่งตรงวิธีการอัพเครื่องประดับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆอัพผิดแล้วก็จะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ หรือถ้าหากแก้ไขก็จะใช้ทรัพยากรที่มากจนเกินไปนั่นเองครับ ถัดมาครับวิธีการเก็บเลเวลให้ไวจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไปถึง สองร้อย ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนทำภารกิจหลักของตัวเกมไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถทำภารกิจไปต่อได้นะครับ หลังจากนั้นครับก็ให้เพื่อนๆไปทำ quest พื้นที่ของตัวเกม โดยวิธีการทำ quest พื้นที่ให้เพื่อนกดคำว่า quest ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกคำว่า quest พื้นที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกตรงชื่อเสียงตรงนี้ ให้เลื่อนไปจนกว่าจะเจอซาเอลเดียครับ เอาละครับ เมื่อเราเจอซาเอลเดียแล้วนะครับ หรือว่าชื่อเสียงซาเอลเดีย ให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆครับ ให้เพื่อนๆเลือกภารกิจพื้นที่ที่ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เป็นด้านหลังเป็น B นะครับ เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง บี หนึ่งจุดสาม บี หรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่ลงท้ายด้วย B นะครับ อย่าไปทำอันที่เป็น M นะครับ เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างน้อยมากๆครับ เมื่อเพื่อนๆทำ quest ชื่อเสียงซาเอเดียเสร็จเรียบร้อย ก็ให้กดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็เลื่อนดูภารกิจที่เป็น B นะครับ สี่ บี สี่ บี สี่ บี พยายามรับภารกิจที่ลงท้ายด้วย B ให้หมดนะครับ เพียงเพื่อนๆทำภารกิจหลักแล้วก็ภารกิจพื้นที่ต่างๆนะครับ ตัวละครของเพื่อนๆก็จะไปเลเวลสองร้อยได้ไวมากๆครับ ถัดมาครับสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับสำหรับตัวละครใหม่ นั่นก็คือ quest เป้าตรงนี้ครับ ให้เพื่อนกดเข้าไปดูได้เลยครับ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขต่างๆนะครับ พยายามอ่านตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะทำอะไรยกตัวอย่างเช่นการอัปเกรดตัวละคร การทำ quest ต่างๆ การอัปเกรด Soul Linker การอัปเกรดชู ซึ่งให้เพื่อนๆนะครับ พยายามอ่านตรงนี้ให้ดีนะครับ ก่อนที่จะทำการอัปเกรด soul หรืออัปเกรดซูนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการทำภารกิจเป้านั่นเองครับ ยังไงก็พยายามอ่านเงื่อนไขของภารกิจให้เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถเก็บเลเวลจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองร้อยได้ง่ายๆครับ เพียงในระยะเวลา สองถึงสาม วัน แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเป็นมือใหม่ อาจจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด วันครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่กล้าคอมเมนต์นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย